วันนี้ลูกค้านำ Mazda สอง Skyactiv เข้ามา มีปัญหามีเสียงดังนะครับ ด้านหน้าเอียดเอียด หลังจากเรานำรถครับไปตรวจสอบขึ้นลูกระนาดผ่านทางขรุขระแล้วก็มีการทดสอบระบบช่วงล่าง ปรากฏว่าเสียงนั้นดังมาจากโช้คอัพหน้าซ้าย เราจึงได้ทำการเปลี่ยนโช้คอัพหน้า แกะออกมาแล้วครับ พบว่าเบ้าโช้คไม่เสีย เพราะฉะนั้นเคสนี้ครับเรา save ให้ลูกค้าทั้งหมดเปลี่ยนเฉพาะโช้คอัพ
อ่าตอนนี้เราได้เปลี่ยนแก้ไขให้เรียบร้อยเงียบอ่าครับ แล้วก็ส่งรถให้ลูกค้าครับ ศูนย์ตั้งเรียบร้อยพวงมาลัยตรง
หลังจากเราเปลี่ยนโช้คอัพครับ เสียงที่ได้ยินมาตอนแรกนั้นเงียบหายสนิทสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาช่วงล่างมีเสียงรถมีเสียงนะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาหาเราส่งวิดีโอเข้ามาหาเราได้ หรือเอาเข้ามาเช็คที่เราได้ครับ ที่วัชรพลออโต้ครับ ยินดีดูแลลูกค้าทุกคนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ